The Lost Tape เปิดกรุเรื่องเล่าสยองขวัญ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ราคาแพงมาก แพงจนเกือบต้องแลกด้วยชีวิตเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่กำลังทำงานสายนี้ หรือว่าใครที่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นของจริง อยากให้ลองฟังเรื่องของน้องคนนี้ดูนะคะ ขอใช้นามสมมติว่าน้องเชนละกันค่ะ คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามนะคะ น้องเชนเนี่ย แกเป็นเด็กหนุ่มไฟแรง อายุเพิ่งจะเบญจเพสพอดีเลยค่ะ แกเพิ่งย้ายที่อยู่จากหอพักแถวลาดพร้าวค่ะ ขยับออกมาอยู่โซนชานเมืองแถวแถวปทุมธานี รังสิต คลองหลวง โซนนั้นนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าอยากประหยัดค่าเช่า แล้วก็กะว่าจะมาโกยเงินจากการวิ่งงานไรเดอร์โซนใหม่ เพราะว่าได้ข่าวว่าคนสั่งของกินเยอะ แต่ว่าคนวิ่งน้อยค่ะ เชนเป็นคนขยันค่ะ ขยันมาก แต่แกก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าเป็นคนมั่นใจสูงเกินไปค่ะอ้อ และอีกอย่างน้องเชนแกเป็นสายมูตัวยงด้วยนะคะ บนคอเนี่ยพวงเบ้อเริ่มเลยล่ะค่ะ ทั้งท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ตะกรุดสีผึ้ง สารพัดที่จะห้อยได้เลยค่ะ แกเชื่อว่าการที่แกมียอดงานเด้งเข้ารัวๆเนี่ย เป็นเพราะพุทธคุณ แต่ทั้งๆที่จริงๆแล้วแกเป็นคนขยันกดงานด้วยนะคะ ทีนี้พอแกย้ายมาโซนใหม่ ช่วงแรกๆอ่ะ ทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมดนั่นแหละค่ะ งานเด้งเข้ามือถือแกตลอดเลย เสียงแจ้งเตือนงานของเชนเนี่ยดังถี่จนน่าหมั่นไส้เลยล่ะค่ะ ในขณะที่พี่ๆไรเดอร์เจ้าถิ่นที่เขานั่งจับกลุ่มกันอยู่ตามศาลาริมคลอง หรือว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยเงียบกริบเลยค่ะ คุณลองนึกภาพบรรยากาศตอนหัวค่ำนะคะ เชนขี่รถมาจอดพักที่จุดรวมพลไรเดอร์เพื่อรอออเดอร์ถัดไป แกก็ตามประสาวัยรุ่นนะคะ เดินยิ้มล่าเข้าไป เปิดหน้าจอมือถือโชว์ยอดรายได้ให้ทุกคนดู พูดจาเสียงดังแบบว่าโหยพี่ วันนี้ผมได้ตั้ง 2,000 แล้วเนี่ย โซนเนี้ยหมูหมูเลยว่ะ หารู้ไหมว่าสายตาหลายคู่ในความมืดตรงนั้น มันไม่ได้ยินดีด้วยเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของพี่เก่ง พี่เก่งนี่แกเป็นขาใหญ่ประจำวินนะคะ แกนั่งสูบบุหรี่พ่นควันขโมง มองเชนตามไม่กระพริบ สายตาแบบเย็นๆ แต่เชนแกก็ไม่สนหรอกค่ะ แกกำลังฮึกเหิม จนกระทั่งคืนเกิดเหตุ วันนั้นเป็นวันศุกร์ ฝนตกปล่อยๆ อากาศมันชื้นๆ เวลาประมาณเกือบๆเที่ยงคืนแล้วค่ะ ไรเดอร์คนอื่นๆเริ่มทยอย ปิดแอปรับงานกลับบ้านกันหมดแล้ว เพราะว่าแถวชานเมืองเนี่ย พอเข้าซอยลึกๆแล้วมันเปลี่ยว ไฟทางก็น้อย หมาเจ้าถิ่นก็ดุ แต่เชนก็ไม่กลับหรอกค่ะ แกกะว่าจะเอาอีกสักรอบสองรอบ และทันใดนั้นเอง ตีด เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ เชนก้มลงดูที่หน้าจอ สายตาแกเป็นประกายเลยค่ะ เพราะว่าค่ารอบมันพุ่งขึ้นสูงปี๊ด สูงผิดปกติ แต่ว่าพอดูพิกัดจุดส่ง หมุดมันปักไปอยู่สุดซอยลึกของถนนเส้นหนึ่ง เป็นชื่อหมู่บ้านจัดสรรที่คนแถวนั้นรู้ดีค่ะ ว่าเป็นหมู่บ้านร้าง ก็คือหมู่บ้านที่สร้างไม่เสร็จอะค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเจ๊งไปก่อน ตั้งแต่ตอนฟองสบู่แตก มีแต่โครงบ้านขึ้น เสาโดเดเต็มไปหมด หญ้ารกท่วมหัว คนพื้นที่ไม่ค่อยเฉียดเข้าไปใกล้กันหรอกค่ะ ยิ่งดึกๆแบบเนี้ยมันมีเรื่องเล่าเยอะ ทั้งคนงานก่อสร้างที่ตกลงมาตาย หรือพวกวัยรุ่นที่เข้าไปลองของจนเจอดี เชนลังเลอยู่แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวจริงๆ แกจับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่คอ พึมพำคาถาอะไรสักอย่าง แล้วแกก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า ผีเผลออะไร กลัวที่ไหน ของดีกูเยอะ อีกอย่างความโลภมันบังตาค่ะ ค่ารอบขนาดนี้วิ่งแป๊บเดียวได้ข้าวตั้ง3มื้อ แกกดรับงานค่ะ ติ๊ด ยืนยันคำสั่งซื้อ วินาทีที่แกกดรับ ลมเย็นวูบหนึ่งมันพัดกรรโชกเข้ามาที่จุดจอดรถ แรงจนป้ายโฆษณาไวนิลข้างทางตีกัน เสียงดังพับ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  เชนแกก็สะดุ้งนิดนึงนะคะ แต่แกก็รีบสตาร์ทรถ บิดคันเร่งมุ่งออกไปสู่ความมืด โดยที่แกไม่รู้เลยว่าออเดอร์เนี้ยจะเป็นออเดอร์ที่เปลี่ยนชีวิตแกไปตลอดกาล หลังจากที่เชนบิดรถออกจากวิน บรรยากาศมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะคุณผู้ฟัง จากถนนใหญ่ที่มีแสงไฟส้มๆสว่างๆ พอเลี้ยวเข้าซอยที่ปักหมุดไว้ มันเหมือนขี่รถทะลุมิติเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ไฟทางที่เคยมีดับสนิท สองข้างทางจากตึกแถว กลายเป็นป่าหญ้าคาที่สูงท่วมหัวรถมอเตอร์ไซค์ เสียงลมมันพัดยอดหญ้าเสียดสีกันดังเกลียวกราว แข่งกับเสียงเครื่องยนต์ของรถเชน แล้วทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะคะ เชนต้องขี่หลบหลุมไปมา ไฟหน้ารถก็สายวูบวาบไปตามทาง เดี๋ยวส่องไปเจอศาลพระภูมิพังๆบ้าง เดี๋ยวก็ส่องไปเจอซากรถเก่าที่จอดทิ้งไว้บ้าง ยิ่งขี่ลึกเข้าไป สัญญาณโทรศัพท์จาก 4G เต็มขีด มันก็ค่อยๆลดลง เหลือ 3 2 จนเชนใจคอไม่ดี แต่ GPS ในแมปมันก็บอกว่าอีก 300 เมตรก็จะถึงจุดหมายแล้ว ในที่สุดแกก็มาถึงหน้าหมู่บ้านค่ะ ภาพที่เห็นซุ้มประตูทางเข้าที่ปูนกระเทาะ จนเห็นเหล็กเส้นข้างใน ป้อมยามที่กระจกแตกละเอียด ไม่มีรปภ.แม้แต่เงา ข้างในมืดสนิท มีแต่เงาตะคุ่มตะคุ่ม บ้านที่สร้างไม่เสร็จเรียงรายกันเหมือนโครงกระดูกยักษ์เลยนะคะ เชนจอดรถดูหมุดอีกที หมุดมันปักไปที่บ้านหลังหนึ่ง ท้ายซอยสุดเลยค่ะ แกสูดลมหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจขี่เข้าไป เสียงท่อดังก้องไปทั่วหมู่บ้านร้าง สะท้อนตึกนั้นตึกนี้ที จนดูเหมือนว่ามีรถอีกคันตามมา พอไปถึงบ้านเป้าหมาย มันเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ สภาพดีกว่าหลังอื่นหน่อย ตรงที่มีประตูรั้ว แต่มันก็คือบ้านร้างนั่นแหละค่ะ สีหลุดล่อน หน้าต่างชั้น2เปิดอ้าไว้บานหนึ่ง มืดตื้อๆ เชนจอดรถใจเต้นดังมากเลยค่ะ แกตะโกนเรียกตามหน้าที่ แกร็บครับ อาหารมาส่งครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงจิ้งหรีดที่หยุดร้องไปดื้อๆ ตอนที่แกตะโกน เชนเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วค่ะ แกเลยตัดสินใจทำตามระบบ คือแขวนอาหารไว้ที่รั้ว แล้วถ่ายรูปส่งงาน จังหวะที่แกกำลังก้มลงไปแขวนถุงกับข้าวเนี่ยแหละค่ะ กลิ่นค่ะ มีกลิ่นลอยมา กลิ่นธูปแรงมาก แบบฉุนกึกพุ่งเข้าจมูกแกเลย ทั้งที่แถวนั้นไม่มีใครจุดธูป แล้วมันไม่ใช่กลิ่นธูปหอมๆนะคะ มันเป็นกลิ่นธูปเหม็นๆ เหมือนธูปที่เขาจุดหน้าศพ ผสมกับกลิ่นอับชื้นของน้ำเน่า เชนรีบยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเลยค่ะ แชะ แสงแฟลชวาบขึ้นมาแวบหนึ่ง ในเสี้ยววินาทีนั้น เชนแกรู้สึกเหมือนหางตาแกไปเห็นอะไรบางอย่างที่ชั้นสอง แกบอกว่าเหมือนมีเงาคนยืนนิ่งๆ อยู่หลังหน้าต่างบานที่เปิดอ้าอยู่ ไม่ขยับ แล้วก็จ้องลงมาที่แก แค่นั้นล่ะค่ะ ขนแกเนี่ยลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอ ลุกซู่ตั้งแต่แขนยันต้นคอ สัญชาตญาณบอกว่ามึงต้องออกไปจากตรงนี้ เดี๋ยวนี้ เชนรีบกระโดดขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ บิดกุญแจสตาร์ท แฉะ แฉะ ไม่ติด รถที่เพิ่งถอยมาใหม่ๆ อยู่ดีๆสตาร์ทไม่ติด ตอนนี้เชนสติกระเจิงแล้วค่ะ มือไม้สั่น พยายามกดสตาร์ทใหม่ พร้อมกับกระทืบคันสตาร์ทเท้าช่วย บึ้ม พอรถติด แกบิดคันเร่งสุดชีวิตเพื่อที่จะพุ่งตัวออกไป แต่ความรู้สึกหลอนที่สุด มันเกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ จังหวะที่แกพุ่งออกไปเนี่ย เชนรู้สึกว่ารถหน้ามันลอยๆ แต่ล้อหลังมันหนัก หนักเหมือนมีคนตัวใหญ่ๆ กระโดดขึ้นมาซ้อนท้ายแก รถอืดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่บิดหมดปลอก เชนไม่กล้าหันไปมองกระจกหลังเลยค่ะ แกกัดฟัน หลับหูหลับตาบิดรถออกมาจากความมืด ลัดเลาะผ่านดงหญ้าคา ผ่านป้อมยามพังๆนั้น ความรู้สึกหนักอึ้งที่ท้ายรถ มันเกาะติดแกมาตลอดทาง จนกระทั่งแกเลี้ยวรถกลับไปสู่ถนนใหญ่ ที่มีแสงไฟส้มๆนั่นแหละค่ะ รถถึงกลับมาเบาหวิวเหมือนเดิม เชนจอดรถหอบหายใจแหกๆอยู่ข้างทาง เหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็น แกคิดว่าแกรอดแล้ว แกคิดว่ามันจบแค่นั้น แต่เปล่าเลยค่ะ ความจริงมันเพิ่งเริ่มต่างหาก เชนขี่รถกลับมาถึงวินมอเตอร์ไซค์ สีหน้าแกดูไม่ได้เลยค่ะ ซีดเป็นไก่ต้ม เหงื่อแตกพลักๆ ทั้งที่อากาศเย็นลงแล้ว แต่ด้วยความที่แกเป็นคนฟอร์มจัด ไม่อยากที่จะเสียหน้า พอจอดรถปุ๊บ แกก็ปรับสีหน้าเลย พยายามทำตัวปกติที่สุด เดินลงจากรถแบบขาแข็งๆหน่อย ที่ศาลาริมทางตอนนั้น พวกพี่เก่งกับไรเดอร์เจ้าถิ่นประมาณ 3-4 คน เขากำลังตั้งวงกินข้าวกันอยู่ค่ะ ภาพที่เห็นมันก็ดูอบอุ่นนะคะ มีการปูเสื่อ นั่งล้อมวง มีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง แล้วก็กับข้าวถุง 2-3 อย่าง วางอยู่กลางวง แล้วก็กับข้าวถุง 2-3 อย่าง วางอยู่กลางวง กลิ่นอาหารหอมฉุย ลอยมาเตะจมูกเชน ที่กำลังท้องว่างแล้วก็หมดแรง เฮ้ย ไอ้น้องเชน เป็นไงวะ ไปเจอดีมาเหรอ หน้าซีดเชียว มามา มากินข้าวก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไป เสียงของพี่เก่งตะโกนเรียก เชนลังเลนิดนึงค่ะ แต่พอเห็นคนอื่นในวงพยักหน้าเรียก แกก็เลยเดินเข้ามานั่งร่วมวง ด้วยความรู้สึกระแวงเรื่องผีเมื่อกี้ มันทำให้แกอยากอยู่ใกล้คนเยอะๆพอดี พอนั่งลงปุ๊บ พี่เก่งแกก็หยิบถุงแกงถุงนึงขึ้นมาเลยค่ะ เป็นแกงเผ็ดเนื้อ สีแดงฉาน กะทิข้นคลัก แกแกะหนังยาง เทใส่ชามโฟมให้เชนกับมือเลย แล้วก็เลื่อนมาตรงหน้าเชน เอ้า กินนี่ซะ แฟนพี่มันทำมาให้เมื่อเช้า ตักมาให้ซะเยอะเลย พี่กินไม่หมดหรอก เอ็งเอาไปกินเยอะๆ จะได้มีแรง ขวัญเอ้ยขวัญมานะน้อง เชนตักแกงคำแรก รสชาติมันจัดจ้านมากค่ะ เผ็ดร้อนถึงใจ อร่อยจนแกตักกินแบบไม่ยั้ง ข้าวสวยร้อนๆ ราดแกงเผ็ด กินไปคุยไป พอกินอิ่ม เชนรู้สึกว่าร่างกายมันร้อนวูบวาบไปหมด เหงื่อแตกไหลออกมามากกว่าเดิม แกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของพริกแกง แกเลยขอตัวกลับห้องพักก่อน เพราะว่ารู้สึกเพลีย เหมือนไข้จะจับ แต่พอกลับถึงห้องเช่าสี่เหลี่ยมแคบๆ ความผิดปกติ มันก็เริ่มทำงานทันทีเลยค่ะ เชนล้มตัวลงนอน แต่แกนอนไม่ได้ ท้องไส้มันปั่นป่วนไปหมด ไม่ใช่ปวดท้องถ่ายนะคะ แต่มันปวดแบบบิด เหมือนมีคนล้วงเข้าไปบิดลำไส้แกเล่นข้างใน แกวิ่งออกไปอ้วกในห้องน้ำ สิ่งที่ออกมา มันคือแกงเผ็ดเนื้อที่แกเพิ่งกินเข้าไป แต่ว่ากลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นอาหารเลยค่ะคุณผู้ฟัง กลิ่นมันคลาว คุ้งห้องน้ำเลย คาวเหมือนเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ตาย เชนตกใจ รีบล้างหน้าบ้วนปาก แต่แปลกตรงที่ ไม่ว่าจะแปรงฟันยังไง กลิ่นเหม็นเน่าก็ยังติดอยู่ในลำคอ หายใจออกก็ได้กลิ่น กลืนน้ำลายก็ได้รสเฝื่อนๆ แล้วคืนนั้น เชนก็เห็นอะไรที่มันไม่ใช่คน ตอนแกสลึมสลืออยู่บนเตียง แกเห็นเงาดำๆรูปร่างคล้ายคน นั่งยองๆอยู่บนตู้เสื้อผ้า จ้องลงมาที่แก เชนนอนตัวงอเป็นกุ้งเลยค่ะ สวดมนต์บทไหนก็ไม่หาย เพราะว่าสิ่งที่แกกำลังเผชิญ มันไม่ใช่มาจากข้างนอก แต่มันกำลังกัดกินแกจากข้างใน หลังจากคืนนั้น สภาพของเชนทรุดลงเร็วมากเลยค่ะท่านผู้ฟัง จากเด็กหนุ่มหุ่นนักกีฬา แข็งแรง สู้งาน ผ่านไป 3-4 วัน แกดูโทรมเหมือนคนติดยา ตาโหล แก้มตอบ ผิวพรรณที่เคยสดใส กลายเป็นสีคล้ำๆหมองๆ เหมือนคนโดนของ แกออกไปวิ่งงานไม่ไหวแล้วค่ะ ได้แต่นอนซมอยู่ที่ห้อง เพื่อนฝูงโทรหาก็ไม่รับสาย ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าแกไม่มีแรงแม้แต่จะหยิบโทรศัพท์เลยค่ะ แกบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย และจุดที่พีคที่สุด มันก็เกิดขึ้นในวันโกนค่ะ โบราณเขาถือนะคะว่าวันโกนวันพระเนี่ยประตูมิติมันเปิด ของต่ำของอาถรรพ์มันจะแรงเป็นพิเศษ คืนนั้นเชนนอนสลึมสลืออยู่บนเตียงค่ะ เวลาประมาณ 2:00 อากาศในห้องมันเย็นเฉียบจนผิดปกติ ทั้งๆที่แกไม่ได้เปิดแอร์ จู่ๆ แกก็ได้ยินเสียงค่ะ กริก กริก เสียงเหมือนมีคนเอาเล็บ มาขูดตรงกระจกหน้าต่างของห้องแก ขูดลากยาวๆ ซ้ำๆ บาดหูเหลือเกิน เชนพยายามจะลืมตา แต่เปลือกตามันหนักอึ้ง ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ อาการเหมือนคนโดนผีอำ แต่น่ากลัวกว่านั้นคือ พอแกลืมตามาได้นิดนึง ความเจ็บปวดในท้องมันก็พุ่งขึ้นมา คราวเนี้ยไม่ใช่แค่ปวดบิดนะคะ เชนบอกว่า พี่ ผมรู้สึกเหมือนมันมีก้อนเนื้อ หรือตัวอะไรสักอย่าง ดิ้นขลุกขลักอยู่ในท้องผม มันดิ้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ความเจ็บปวดมันแล่นเร็วขึ้นไปจุกที่อก เชนสำลักค่ะ แกพยายามโก่งคออ้วก ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนมีก้อนแข็งๆ บาดคอหอยของแกขึ้นมา สิ่งที่แกคายออกมาใส่ที่นอน ท่ามกลางความมืดสลัว แกเห็นเป็นก้อนสีดำๆ เมือกๆ กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวน แต่พอมองดีๆ ในก้อนเมือกนั้น มันมีอะไรแข็งๆปนอยู่ด้วย วินาทีนั้นล่ะค่ะ ที่แกเห็นเงานั้นอีกครั้ง เงาดำทะมึนร่างใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่ปลายเตียง คราวนี้ไม่ได้ยืนเฉยๆนะคะ มันค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาบนเตียง น้ำหนักตัวของมันกดทับลงบนขาของเชน ไล่ขึ้นมาที่หน้าอก หนักจนกระดูกซี่โครงแทบหัก เชนหายใจไม่ออก ตาเหลือกโพง แกเหลือบไปมองหิ้งพระตรงหัวเตียง ท้าวเวสสุวรรณ ตะกรุด ของขลังที่แกภูมิใจนักหนา จู่ๆก็สั่น กึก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  แล้วก็ตกลงมากระจายเกลื่อนพื้น เหมือนของเล่นที่ไม่มีความหมาย ตอนนั้นเชนได้แต่คิดในใจว่า กูตายแน่ กูไม่รอดแล้ว เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังข้างหูแก ไม่ใช่ภาษาคน แต่เป็นเสียงหัวเราะที่หลอนหูยังบอกไม่ถูก ด้วยสติเฮือกสุดท้าย เชนรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี กัดลิ้นตัวเองเพื่อให้ตื่นจากภวังค์ ความเจ็บทำให้แกหลุดออกจากอำนาจมืดชั่วขณะ แกตะเกียกตะกายคว้าโทรศัพท์ กดโทรหาเบอร์สุดท้ายที่โทรเข้า คือเบอร์ของแม่ แม่ ช่วยเชนด้วย เชนกำลังจะตาย ผีตามเชนมา มันจะฆ่าเชน แม่ แล้วสติของแกก็ดับวูบไป ท่ามกลางกองอาเจียน และกลิ่นเหม็นสาบในห้องสี่เหลี่ยมนั้นค่ะ ตัดภาพมาอีกที เชนฟื้นขึ้นมาในศาลาไม้สักหลังใหญ่ กลิ่นกำยานกับกลิ่นเทียนหอมตลบอบอวนไปหมด ที่นี่คือสำนักของพ่อครูท่านหนึ่งที่แม่ของเชนพามาค่ะ ท่านเป็นหมอธรรมสายขาวที่ชาวบ้านนับถือ เชนนอนหอบอยู่กลางวงสายสิญจน์สภาพนี่ดูไม่ได้เลยค่ะ ผอมแห้งเหมือนศพเดินได้ พ่อครูท่านมองเชนด้วยสายตานิ่งสงบ แล้วท่านก็พูดประโยคแรกที่ทำให้ทุกคนในนั้นขนลุก ไอ้หนุ่มเนี่ย มันไม่ได้โดนผีตายโหงตายหาที่ไหนตามมาหรอก แต่มันโดนคนเป็นๆเนี่ยแหละ เอาของตำใส่ท้อง แม่เชนหน้าถอดสี รีบถามว่าหมายความว่ายังไง พ่อครูไม่ตอบค่ะ ท่านได้สั่งให้ลูกศิษย์เอาน้ำมนต์ถังใหญ่ราดตัวเชนเดี๋ยวนั้นเลย ทันทีที่น้ำมนต์เย็นเฉียบสัมผัสตัว เชนดิ้นพลาดเลยค่ะ ร้องโหยหวนเสียงดังลั่นศาลา แต่ว่าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงเชนนะคะ แต่มันแหบพร่าเหมือนเสียงสัตว์บาดเจ็บ เชนเล่าว่าวินาทีนั้นความรู้สึกเหมือนโดนน้ำกรดราดตัวและที่ท้องของแก มันบิดเกร็งรุนแรงเหมือนลำไส้จะขาด พ่อครูตะโกนเสียงดัง คายออกมา กูสั่งให้มึงคายออกมา ของสกปรกโสโครก คายออกมาให้หมด เชนโก่งคออ้วกอีกครั้ง แต่ว่าครั้งเนี้ยมันทรมานที่สุด แกขย้อนจนหน้าดำหน้าแดง และสิ่งที่พุ่งออกมาจากปากของแก มันคือก้อนเนื้อสีแดงคล้ำๆ ก้อนเท่ากำปั้น ปนออกมากับเศษอาหารที่บูดเน่า กลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วศาลา พ่อครูเอาไม้เขี่ยก้อนนั้นดูชัดๆ ปรากฏว่าในก้อนเนื้อเน่าๆนั้นนะคะ มันมีตะปูโลงศพตัวเล็กๆที่ขึ้นสนิมเขรอะ พันด้วยเส้นผมกระจุกหนึ่งอัดแน่นอยู่ข้างใน พ่อครูหันมาถามเชนคำเดียว มึงไปกินของใครมา ใครที่มึงไว้ใจกินข้าวกับมัน ภาพความทรงจำย้อนกลับมาในหัวเชนทันทีเลยค่ะ ภาพวงข้าวเหนียวส้มตำ ภาพที่พี่เก่งเอาแกงเนื้อถุงนั้นให้เชนกิน พร้อมกับประโยคที่ว่า พี่กินไม่หมดหรอก เอ็งเอาไปกินสิ จะได้มีแรง เชนน้ำตาไหลพรากเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเจ็บแผล แต่ว่าเจ็บใจ เจ็บที่รู้ว่าคนที่ตัวเองเรียกว่าพี่ คนที่กินข้าวหม้อเดียวกัน วางยาแกได้ลงคอ พ่อครูบอกว่านี่คือยาสั่ง หรือเรียกอีกอย่าง คือน้ำมันพรายผสมของต่ำ ที่ถูกปลุกเสกมาให้ทำร้ายคนที่กินเข้าไป โดยเฉพาะอาการที่เชนเห็นผี นั่นน่ะคือฤทธิ์ของยาที่ทำให้จิตหลอน ทำให้ธาตุไฟแตกซ่าน ไม่ใช่ผีที่หมู่บ้านร้างตามมาแต่อย่างใด ส่วนที่เชนรอดตายมาได้ ก็เพราะบุญเก่ากับของดีที่แขวนคอช่วย ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้บ้าง ไม่งั้นนะ ไส้เน่าตายไปนานแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ เชนนอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือน กว่าร่างกายจะฟื้น หมดเงินไปกับการสะเดาะเคราะห์และการรักษาตัวจนแทบหมดตัว เงินที่เก็บหอมรอมริบจากการวิ่งงาน หายไปกับตา เชนตัดสินใจย้ายหนีโซนนั้นทันที ไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีก แกขายมอเตอร์ไซคันนั้นทิ้ง และไปเริ่มต้นใหม่ที่จังหวัดอื่น ส่วนพี่เก่ง เชนได้ข่าวจากเพื่อนไรเดอร์คนอื่นว่า แกก็ยังวิ่งงานอยู่ที่เดิมค่ะ ยังเป็นขาใหญ่เหมือนเดิม และสิ่งที่น่ากลัวคือ แกก็ยังชอบแจกถุงแกงน้องๆ หน้าใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาวิ่งงาน แล้วก็ทำยอดได้ดีเกินหน้าเกินตา เหมือนเดิมเลยค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าที่เขาบอกว่าผีมันน่ากลัว แต่เชื่อเถอะค่ะ คนหลอกคนหรือคนอิจฉากันเนี่ย น่ากลัวกว่าผีเป็นร้อยเท่า เพราะว่าผีอย่างมากก็หลอกให้แค่ตกใจ แต่คนมันหลอกเอาชีวิตกันได้เลยนะคะ